คือทางฝั่งของผู้เสียหายเขาขับรถเห็นบอกว่าเป็นโบ๊ทและทันทีที่ขับไปเนี่ยเขาจะไปหาลูกค้าเพราะลูกค้าเรียกรถแต่ปรากฏว่าทันทีที่รถไปถึงมันเกิดเรื่องชุลมุนขึ้นกลายเป็นว่าลูกค้าเหมือนจะวิ่งหนีขึ้นรถเขาใช่ไหม
ค่ะเป็นผู้หญิงค่ะวิ่งขึ้นรถโบ๊ทหลังจากนั้นมีผู้ชายมอเตอร์ไซค์วิ่งตามมาแล้วเหมือนจะทำร้ายแล้วก็บอกให้ผู้หญิงลงมาและเข้าใจผิดคิดว่าคนเป็นโบ๊ทมีสัมพันธ์พิเศษอะไรกับแฟนสาวเขาหรือเปล่า
และยังไงต่อ นี่ คือโบ๊ทจะเกือบโดนตีตายฮะคาซอยเอาฟังเสียงดูฮะ
โอเคค่ะ ไปเลย
ต้องถอยหลังออก
ค่ะ เดินไป แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ดูนะฮะมาแล้วนะฮะน้องผู้หญิงขึ้นรถ
อะไรครับพี่
นี่ฮะแล้วมีผู้ชายปริศนาสั่งให้โบ๊ทหยุดรถ
ไม่ พี่อะไรเนี่ย เปิดพี่ ไม่ผมไม่เกี่ยวผมเป็นโบว์
เอาเมียผมลงมา
พี่ลงเลยถ้างั้นอ่ะ พี่ลงเลยครับ พี่ลงเลยถ้างั้นอ่ะผมไม่อยากมีปัญหาพี่ ไม่พี่ผมไม่เกี่ยวพี่ใจเย็นดิ
เมียผมเปิดสิ
ไม่พี่ก็เปิดลงไปผมบอกเขาแล้ว
แก
ลงเลยพี่ผมไม่อยากมี
มึงจะไปหาใคร
บ่ได้ไปหาไผ
ปัญหา
มึงไปหาใครหรือมึงไปไหน
บ่ได้ไปใส่ไปร้าน
กูบอกดีๆเด้อ
ผมไม่อยากมีปัญหาพี่ลงเลย
มึงจะลงมาบ่
กลับไปร้านนี่คือไหม
มึงเห็นกับกูสิบ่
ไม่งั้นผมโทรนะพี่ไม่ผมขับโบพี่เขาเรียกผมมา
แมน
ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่หนุ่มโบ๊ทเกือบตายนะฮะเดี๋ยวลองเพลงกลับไปใหม่เพราะน้องผู้หญิงเรียกรถเขาประเด็นคือเขาก็ไม่รู้เรื่องเพราะผู้หญิงนั่งรถบอกออกเลยพี่ออกไปเข้าใจว่าผัวผู้หญิงคิดว่าโบ๊ทไปเป็นชู้กับน้องผู้หญิงในรถปรากฏน้องที่ขับโบ๊ทก็พี่ผมไม่เกี่ยวแล้วน้องที่ขับโบ๊ทก็ไล่ผู้หญิงบอกคุณลงลงผมไม่เกี่ยวนี่ฮะเรื่องนี้หลายคนเลยสงสัยแล้วมันจบลงยังไงคือสุดท้ายโบ๊ทปลอดภัยล่าสุดวันนี้ทีมข่าวช่อง8คุณผู้ชมฮะไปตามเรื่องนี้มันจะมีวงจรปิดอยู่ด้วยเดี๋ยวลองเปิดวงจรปิดดูสักนิดหนึ่งเพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยทุ่งกลมตาหมันหนองปลือบางระมุงเดี๋ยวดูอธิบายซิเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ จะเห็นนะคะคุณผู้ชมว่าทางด้านผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาเพราะหลังจากที่เขา
ก็คือผัวมาตามหาเมีย
ถูกต้องเข้าซอยไปแล้วนะคะ
นี่ฮะ
นี่มาดักหน้าเก๋งโบ๊เมื่อสักครู่นี้
ซึ่งโบ๊ไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
แล้วผู้หญิงเนี่ยดันเรียกใช้บริการโบ๊มีต่อไหม
ค่ะ มีต่อค่ะหลังจากนั้นเหมือนเคลียร์กันได้ว่าไม่ใช่มีสัมพันธ์อะไรพิเศษเป็นแค่โบ๊ทางฝ่ายหญิงเดินออกมาเลยค่ะและมอเตอร์ไซค์ก็ขับตามส่วนโบ๊ะก็แยกไปเพราะไม่เกี่ยว
โบ๊ต้องรีบไปเลยฮะไม่อยู่แล้วเดี๋ยวตายฮะ
ใช่ค่ะ
ผัวเมียมันจะตีกันเนี่ยนะฮะไหนมีน้องผู้หญิงเดินออกมาไหม
นี่ค่ะหลังจากนี้พอโบ๊ไปแล้วผู้หญิงเดินนำมอเตอร์ไซค์ตามค่ะ
คุณผู้ชมครับล่าสุดตัดภาพไปที่โรงพักเลยหลังจากวงจรปิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราไปเจอกับคุณออฟคุณออฟเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่เกิดเรื่องเห็นรถเก๋งเนี่ยก็คือเขามารับลูกค้าส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือพี่ผู้ชายมาตามเมียนะฮะแล้วพี่ผู้ชายแสบมากถืออีโต้มาขู่โบ๊ะแล้วบังคับให้เมียตัวเองลงจากรถสุดท้ายไปไปมามาเข้าใจว่าพี่ผู้ชายคิดขึ้นได้เออเว้ยเมียเราคงเรียกรถจริงๆ
ค่ะ
พี่ผู้ชายไม่ได้ขอโทษนะฮะดึงเมียลงจากรถโบ๊ะและปล่อยรถโบ๊ะออกไปจากซอยเห็นบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยยอมรับว่ามันเกือบจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงคุณออฟหน่อยฮะ
ออกมานึกว่าเรื่องเข้าใจผิดอะพี่
อืม
แล้วก็พูดคุยกันมีต่อว่าต่อเสียงขึ้นคำมึงกูบ้างนะพี่แล้วก็ถือมีดหนึ่งคนแล้วก็มีชายอีกคนนึงน่าจะเป็นเพื่อนเขาขี่กระบะตามหลังมาแล้วก็ถือขวดเบียร์ลงไปแล้วก็ไปขู่คนขับรถเก๋งอะพี่
อ๋อ
แล้ว
ก็คือจุดนี้เลย
เสียงก็ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ทะเลาะกันทั้งนี้แล้วก็พูดคุยกัน
ครับคุณผู้ชมครับน้องที่ขับโบ๊คคือน้องเจษฎากรนะฮะเห็นบอกว่าเดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.หนองปรือขณะเดียวกันสองผัวเมียผู้สื่อข่าวไปเจอว่าพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนักข่าวเลยตามไปหาสองผัวเมียว่าสุดท้ายจะคืนดีกันหรือยังปรากฏว่าไปเจอรถนะฮะของคนก่อเหตุแต่ไม่เจอสองผัวเมียทราบว่าสองผัวเมียเป็นช่างทาสีนะครับและเข้าใจว่าออกไปทำงานส่วนหนุ่มที่ขับโบ๊คเขาไปลงบันทึกประจำวันเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดการเข้าใจผิดนี่ฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วรู้สึกว่าจะมีเสียงคนขับโบ๊คอยู่ก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมก็คือทางด้านของคุณเอถูกไหม
ใช่ค่ะ
คุณเอลองฟังเสียงโบ๊คหน่อย
ให้ไปรับ
ซอย
ทีนี้ซอยทุ่งกลมตันหมันนะซอย15ครับ
ครับผม
แล้วทีนี้เหมือนเขาทะเลาะกับแฟนนะเว้ย
อืม
แล้วทีนี้เขาออกมาขึ้นรถ
ครับ
ทีนี้แฟนเขาก็ตามมาครับ
อืม
แฟนเขาตามมาให้ผู้หญิงลงรถ
คนที่ตามมา
เขาจอดปิดข้างหน้าเว้ยแล้วก็ถือมีดลงมาเปิดใต้เบาะถือมีด
คือขี่มอเตอร์
คุณผู้ชมครับแล้วเรื่องแบบนี้ยังไงก็ต้องแจ้งความนะฮะเพราะว่ารถเขาอาจจะเสียหายได้